อยู่ไหนวะหาเจอไม่เจอ เฮ้ยเชี่ย มันเก็บของหมดแล้วเหรอ
พอแล้ว
เสียปืนยิง เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงเว้ยอย่า
อืมอืม
มีแต่ปืนพกกับพี sniper หนาเว้ยอย่ายิงผมนะ เฮ้ยเก็บของหมดแล้วเหรอเหี้ยแล้วสัตว์ เราก็สู้ไม่ได้
อ๋อนะ โคตรนาน
นั่นรอผมนะโอ้รอผมเลย รอให้ผมตายก่อน
ออกจากเกมอะ ไม่นานชิบหาย
อืม นั่นรอผมเป็นไง
เออ
รอรอให้กูตายก่อน ผมว่ามันเหลือแค่สองคนอะ ตายเลยจริงวะ
จากไม่
สต็อปคิวก่อนนะฮะ
แล้วเราจะมาเล่นเกม นี้กันต่อเนาะไม่เอาไม่เอา
โอ้ เย้โชคเกผมชอบปืนนี้
อืมอะไรเนี่ย ลองเข้าไปเล่นก่อน ตามจริงผมไม่อยากจะแคสเกมตอนนี้ต้องยอมรับผมไม่อยากแคสเกมตอนนี้ใช่
อาหาร เล่นด้วยกันเบื่อ
แต่โดนบังคับไง โดนบังคับ แบบผมเล่นฟาร์มไง ที่จริงผมจะเล่นฟาร์มไง แต่โดนบังคับ
เบื่อเนี่ยเล่นไหมครับด้วยอ่ะอยากได้ไหมครับไหม ไม่เจออะไรเลยเจอปากสี กูอยากสู้กับคนนะ
เล่นทางไหนวะ
เออเดี๋ยว
ไม่นะ
โอ้เอเค
อืมแบบนี้ไม่มีใครเล่นเลยหรอ น่าจะมีอะเออมันต้องมีเนาะ
ชุดเกราะครบเซต
เป๊ปไอ้เจี๊ยบเป๊ป
อย่าเป็นเองครับ กำลังหัวร้อนจ้ะพอเวลาเองเด็กหัวร้อน เด็กต่อยคนเฉยเนาะ ล็อกแล้วไอโอล็อกให้แล้ว จริง
ทำไมอะกลัว
ก็ไม่สายโอล็อกเหรอ
ใช่
โน
ใช่ ใช่
เฮ้ยเอสิบหก รอไปนะเดี๋ยวกูรอ เฮ้ย airdrop airdrop โอ้โห ไม่ใช่ airdrop ฮ่าวงบีบ วงบีบ
ว่าไงเพื่อน
ไม่เจอของเลยไม่เจอของเลยนะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เต้เคเค รู้จักเต้เคเคไหมโอ้
อุ้ย โอ้ย โอเคเกมก็เริ่มแล้วจะเริ่มเกมละสามสิบวิ
มา โอเค รอ
อุ้ยกาฟูก็มา ให้อุ้ย
มา โอเค
เกมนี้เป็นท่าทางหลากหลาย
เรามีปืนละ
แต่ไม่อยากเล่นเลย
โอ้วงบีบเลย ไม่อยากจะวงบีบตรงนี้
เอาอุ้ย สำรวจแมป
วงวงจะบีบแล้ว เราต้องรีบหนีวงบีบ
เอาไปกองไฟว่ะ
เออ ดีแล้ว ผมจะบีบแล้ว
เฮ้ยแดกกู
แป๊บนึง
สองอัน เก็บไว้
โอ้วงจะบีบแล้วต้องรีบหนีไงหนีหนีหนี โอเค รีบไปรีบไป
มาม่าไอเอสมาม่ากลัว
ผมป่านนะ ผมไม่ได้กิน
ไอ้แล้วที่อยู่ไว้ตรงนี้หายไปไหน
ผมไม่เห็น
เอานี่ไง มาม่า มาม่าผมไม่ใช่ครับ
มาพ่อ เอ้ยมาแม่
นี่มาม่ากู
แม่พูดยายพูดยายพ่อหน่อยครับ เดี๋ยวพูดต่อหน้าเด็ก โอ้เนาะ เอ้ยเอ้ยใครยิง หาย
นี่
โอ้รอไปนึงนะแม่งไม่เจอคนเลย
นี่ โดนแน่เลยว่ะ กูโดนเป็นคนแรกเลยว่ะ
ใคร
กูโดนคนแรก
เอเลสได้ไหม
อืม <laughs> กูโดนแน่เลยว่ะ
โอ้โอ้โดนคนแรกเลยเหรอ น่าฝันโอ้อะอยู่อยู่ชื่อ ให้ผมเล่นอยู่
กับ แจม
ออกมาไอสตูบ้าขอเจอคน สต็อปคลิปยังอ่ะผมจะเผื่อไปผม
แล้วคนไปแล้วคนไปแล้วคนไปแล้ว
โอ้ยเจอรถ
อืม
เจอรถด้วย เฮ้ยกูกูมีรถแล้ว เอฟ สิบหก แล้ว
แค่นี้พอละ เรื่อง
เฮ้ยใครยิง ไปโอ้ยนี่รถส่งจริงเลย
พอพอแล้ว หรอ
ไม่เราจะไปไหนดีๆนะ ไปตะวันตกปะ ไปตรงนี้อ๋อนี่ไง มีลูกศรบอกอยู่ ให้เราไปตรงนี้ อ๋อนี่ไงถึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ ขออีกเกมนะโอ้อย่าลืมเนี่ย เรามาเล่นด้วยกันด้วยกันไปไหนอะ
อันนี้มันมามาเลย มามาของพอกับผม
นั้นนั้นรอผมไปนึงอะ
เข้าใจไหม
เจอคนยากอะ
จะยุ่งเนี่ย ของผม ได้รับความอนุญาตแล้วก็อนุมัติ
โอ้โห นี่เหมือนไอ้โอ้จอชั่วร้ายเลยอะ
อนุมัติ ท่านอบตก่อน
มาดิออกมาสิให้ผมสู้เหอะ
ไข่ตุ๊ด
รอเป็นไงโอ้ โอ้ไปไหนอะ เดี๋ยวตามเอาเจอแล้วเจอคนแล้ว เฮ้ยมามาคนมา มา โอเค easy